สำหรับข้อนี้นะครับมาดูกันว่าเขาถามคำถามอะไรบ้างนะครับ หนึ่งครับข้อแรกเขาบอกว่าจากรูปส่วนของเส้นตรงใดขนานกัน อ่าขีดคำว่า keyword คำว่าขนานครับ อ่าอย่างแรกน้องต้องรู้ก่อนครับว่าคำว่าขนานหมายถึงอะไร เส้นตรงสองเส้นเนี่ยที่เขาบอกว่าขนานขนานคู่ขนานหรืออะไรกันเนี่ย อ่ามันหมายความว่ายังไงแล้วจริงๆแล้วขนานครับจะบอกว่าเส้นสองเส้นใดเนี่ยขนานกันเนี่ยต้องมีอยู่สองอย่าง อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะหนึ่ง คือถ้าเกิดว่าต่อเส้นไปเนี่ย แล้วทำไม ไม่มีทางถ้าต่อเส้นไปเนี่ยยังไงก็ไม่ตัดกันแน่นอน อย่างนี้แปลว่าเส้นนี้เส้นสองเส้นนี้ขนานกันนะครับถ้าต่อเส้นแล้วไม่ทำไม ต่อเส้นไปแล้วเนี่ยเกิดไม่ตัดกัน ก็จะถือว่าเป็นเส้นขนาน สอง ที่ชัดกว่านั้นคือเส้นสองเส้นเนี่ย เส้นสองเส้นเนี้ย เอียงทำมุมเท่ากัน อ่า เอียงทำมุมเท่ากันนะ แล้วบอกเอ๊ะพี่เอียงยังไงก็เอียงเป็นมุมองศานะครับที่เคยเรียนมา อ่า ก็คืออ่าพี่ยกตัวอย่างนะสมมุติว่ามีเส้นนี้ กับเส้นนี้ อ่า น้องๆรู้ไหมครับว่ามันขนานกันไหมสองเส้นนี้ ถ้าขนานเขาบอกว่าต่อเส้นแล้วต้องไม่ตัดกันใช่ไหมตอนแรกมันอาจจะยังไม่ตัดกันแต่ถ้าเราต่อเส้นของข้างล่างมันก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปใช่ไหม ถ้าต่อเส้นของข้างบนก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปใช่ไหมป้าบเกิดจุดตัด อย่างนี้เรียกไม่ขนานเห็นไหมเพราะว่าต่อเส้นแล้ว ทำไม ต่อเส้นแล้วตัดกันมันต้องต่อเส้นแล้วไม่ตัดกันนะครับถึงจะขนาน อ่าหรือแบบนี้ เนี่ย เป็นเส้นเหมือนกันเลยถ้าต่อเส้นไปอีกปุ๊บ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 ก็จะไปแนวนี้ต่อเส้นปุ๊บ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 เห็นไหมไม่จะต่อไปยาวแค่ไหนครับข้อนี้ยังไงก็ไม่มีวันตัดกันสองเส้นนี้ก็คือเรียกว่าขนานอย่างเงี้ย อ่า โอเคนะ แน่นอนจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเราสอนกันในมัธยมนะเลยไปอีกเนี่ยเขาจะเรียกตรงนี้ว่าความชันข้อสองเนี่ย เนี่ยมันคือความชัน แต่ว่าเรายังไม่รู้ก็ไม่เป็นไร ให้รู้ว่ามันเอียงทำมุมเท่ากันก็พอแล้ว โอเคแล้วมาดูครับว่าจากรูปเนี่ยในข้อนี้เนี่ย ส่วนใดขนานกัน รูปที่เข้าชิงก็มีอยู่สองอ่ามีอยู่สองสองคู่เนาะ ก็คืออย่างแรกครับเส้นสีน้ำเงินกขอเนี่ย มีแนวโน้มจะขนานกับใครครับ คองอถูกไหมดูจากเส้นเนี่ย เนี่ยไปทางเดียวกัน อ่าแล้วก็ทำไมดูครับว่ามัน จะตัดกันได้ไหม ถ้ามองด้วยตาเปล่าไม่แน่นอนครับแต่ว่าทำไมข้อนี้เขาบ่งบอกอะไรมาให้มุมเห็นไหม ข้อนี้เนี่ยเส้นคองอเนี่ยมันเอียงทำมุมจากเส้นตรงเนี่ยมาห้าสิบ แต่เส้นอ่าแต่มุมของเนี่ยของเส้นกอขอเนี่ยมันเอียงทำมุมจากเส้นตรงมาหกสิบเห็นไหม มันเท่ากันไหมครับห้าสิบกับหกสิบ ไม่เท่ากัน บอกแล้วว่าเส้นขนานเนี่ยกฎของเราคือเส้นสองเส้นต้องเอียงทำมุมเท่ากันนะอันนี้เอียงหกสิบอันนี้เอียงห้าสิบอ่า กอขอมันเอียงมากกว่า แปลว่าทำไมในอนาคตมันจะมา จะตัดกันได้ถูกไหม ฉะนั้นกขอกับคองอเลยไม่ขนานกันคราวนี้เส้นที่เข้าชิงมีอีกเส้นหนึ่งครับคือ สีแดงนะคอขอเห็นไหม กับจองอเห็นไหมดูเส้นสีแดงนะครับ เส้นสองเส้นที่เข้าชิงเพราะอะไรก็หน้าตามันคล้ายๆกันแล้วต้องมาวัดแล้วแหละว่ามันเอียงเท่ากันไหม เส้นคอขอเอียง หกสิบเส้นจองอเนี่ยก็เอียงหกสิบจากเส้นตรงเหมือนกัน ฉะนั้นเฮ้ยเอียงเท่ากันเลยข้อนี้ก็แสดงว่าขนานกัน แปลว่าคอขอ ขนานนะครับเขาจะใช้สัญลักษณ์อย่างนี้นะอ่าขนานกับจองอ ขีดข้างบนหมายถึงส่วนของเส้นตรงเนาะอ่า คราวนี้ก็มาถามอะไรครับเนี่ยมุมคองอจอมีค่าเท่าไหร่ คองอจอเราก็ทำไมครับเราก็ไล่ตามชื่อเลยคอหนึ่ง งอสองจอสาม แล้วเขาถามมุมไหนเขาถามมุมที่อยู่ตรงกลางครับเวลาจำไว้นะนักเรียนถ้าเกิดว่าเขาถามว่ามีค่าเท่าไหร่มุมของมันคือตัวกลาง ที่เขาจะให้หาเนี่ยถ้ามีชื่อสามตัวเนี่ย ตัวกลางที่จะให้หานั่นก็คือตรงนี้นี่เองงองู เห็นไหม แล้วคราวนี้จะหายังไงล่ะครับ อ่าเราก็ต้องดูว่าเอ๊ะคราวนี้จะเป็นคุณสมบัติอะไร งองูมันอยู่ในรูปสามเหลี่ยมถูกไหม เรารู้ไหมว่าในรูปสามเหลี่ยมใดๆก็ตามเนี่ยมุมภายในมันเนี่ย อ่าสำหรับคนที่จำได้นะครับมุมภายในของมันจะเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ถูกไหม หนึ่งร้อยแปดสิบองศา แล้วสองมุมที่มันบอกมามีไปแล้วห้าสิบ มีไปแล้วหกสิบ แปลว่ามันมีไปแล้วเท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยสิบเห็นไหม เอาไปแล้วหนึ่งร้อยสิบจากนั้นมุมงอก็เลยเหลือเพียงแค่เท่าไหร่เอาหนึ่งร้อยแปดสิบตั้งลบด้วยใครครับหนึ่งร้อยสิบ ก็ตอบคือเจ็ดสิบองศานั่นเองฉะนั้นมุมคองอจอมีค่าเจ็ดสิบองศา ถูกไหมมันต้องรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ สามมุมเนี้ยอ่าโอเคครับ เอาละครับสำหรับข้อนี้นะครับ มีไม้อยู่ท่อนหนึ่งยาวสิบสองเมตร ถ้าเลื่อยออกครั้งละสามส่วนสิบห้าของท่อนไม้ จะได้ไม้ทั้งหมดกี่ท่อนอ่า มีคำว่าของท่อนไม้ อ่าเลื่อยออกครั้งละเห็นไหมอ่า เราต้องมาคิดดูก่อนครับ ปกติแล้วอ่านโจทย์ปุ๊บตัวที่มีปัญหาคือตรงนี้ก่อน เราต้องมาคิดสามส่วนสิบห้าของท่อนไม้ก่อนครับ ว่ามันคือเท่าไหร่ ท่อนไม้เนี่ยยาวสิบสองเมตรเขาบอกมาแล้ว เราต้องรู้ก่อนว่าไอ้ที่เลื่อยออกไปครั้งหนึ่งอ่ะเลื่อยออกไปทีละกี่เมตรถูกไหมเรายังไม่รู้เขาว่าเขาบอกมาเป็นอัตราส่วนหรือเศษส่วนใช่ไหม อ่าเราก็มาดูครับคำว่าสามส่วนสิบห้าเนี่ย เลื่อยไปสามจากสิบห้าส่วนเนี่ยของใครของท่อนไม้ของคำนี้ครับคำว่าของคำนี้ให้นักเรียนตีไปเลยนะว่าคือการคูณ อ่าของใครก็คือคูณคนนั้นของคูณท่อนไม้ท่อนไม้ยาวสิบสอง ปึ๊บอ่ามีค่าเท่ากับกี่เมตร สามหนึ่งสามสามห้าสิบห้าอ่าสิบสองหารห้าถ้าเกิดว่าน้องยังไม่คล่องก็ไปตั้งหารยาวนะครับแต่ถ้าพี่คล่องแล้วเนี่ย ห้าหนึ่งห้าห้าอะไรได้สิบ ห้าสองสิบเห็นไหมห้าสองสิบสิบสองลบสิบเหลือสองถูกปะ อ่าใส่จุดเติมศูนย์ให้มัน ห้าอะไรได้ยี่สิบห้าสี่ยี่สิบนะครับปึ๊บ อ่าบางคนน้องเริ่มงงอ่าเดี๋ยวพี่จะไปคิด หารยาวให้ดู สิบสองอยู่ข้างในเป็นตัวตั้งห้าหาร อยากหารเป็นทศนิยมใช่ไหมใส่จุดสักสองตัวก็ได้เออเผื่อๆไว้ ห้าอะไรได้สิบสอง ห้าสองสิบ ลบกันเหลือสอง ถึงอ่าถึงจุดใส่จุด ดึงศูนย์ลงมาห้าอะไรได้ยี่สิบห้าสี่ยี่สิบครับข้อนี้เลยตอบ สองจุดสี่ อ่า สองจุดสี่ นี่คือคำตอบเหรอครับพี่ได้ สองจุดสี่ ท่อนเหรอ สองจุดสี่ เมตร ไอ้ตรงเนี้ยคืออะไรครับ สองจุดสี่ เนี่ย คือตัดครั้งหนึ่งเนี่ยครั้งละ สองจุดสี่ เมตรเข้าใจไหม ครั้งละ สองจุดสี่ เมตรอ่า สับไปครั้งหนึ่งก็ สองจุดสี่ เมตรขับอีกครั้งหนึ่งก็อีก สองจุดสี่ เมตรไปเรื่อยๆ ก็เหมือนตัดทีละ สองจุดสี่ เนี่ยก็คือแบ่งทีละ สองจุดสี่ ใช่ไหมการแบ่งกลุ่ม นะแบ่งกลุ่ม กลุ่มแล้วเท่าๆกันเนี่ยมันคือการอะไรครับการหารฉะนั้นเราอยากรู้ว่ามันจะแบ่งได้กี่ครั้งหรือแบ่งได้กี่ท่อนเนี่ย เราก็ต้องเอาตัวตั้งเนี่ยคือสิบสองเมตรมันมีอยู่สิบสองเมตรใช่ไหม หารด้วยเนี่ยแบ่งออกไปครั้งละ สองจุดสี่ ก็แปลว่าหารด้วย สองจุดสี่ นั่นเอง และแน่นอนครับเรื่องหารทศนิยมถ้าตัวหารนะครับเป็นจุดเราต้องเลื่อน เลื่อนให้เป็นจำนวนเต็มอ่ะ สองจุดสี่ เลื่อนมาหนึ่งจุดก็จะกลายเป็นยี่สิบสี่แต่อยู่ดีไปเลื่อนตัวล่างอย่างเดียวตัวบนก็ต้องทำไมด้วย เลื่อนด้วยเพิ่มศูนย์ไปตัวหนึ่งก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ ถูกเปล่า อ่ะคราวนี้เราก็แค่หารเลขสองเลขนี้นะครับ ว่าได้เท่าไหร่ อ่าถ้าอยากจะตัดให้มันเป็นอย่างต่ำก่อนเออให้มันน้อยลงก่อนเงี้ย แม่สองตัดได้ครับสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่ สองหกสิบสองสองศูนย์ในศูนย์เห็นไหม เป็นหกสิบส่วนสิบสองอ่ะเขียนได้ชัดๆนะฮะ คราวนี้ เรามองออกไหมใครท่องแม่สิบสองได้ไหมถ้ายังท่องไม่ได้ก็ตัดอีกหน่อยฮะสองหกสิบสอง สองอะไรดิสองสามหกอ่า สองศูนย์ในศูนย์เห็นไหม หกกับสามสิบตอนนี้เริ่มท่องได้ยังครับแม่หก ได้แล้วเนาะ หกหนึ่งหกหกอะไรหกห้าสามสิบตอบครับได้ห้าท่อนหรือแบ่งได้ห้าครั้ง ก็คือห้าท่อนนั่นเองเพราะครั้งละ สองจุดสี่ เมตร คำตอบข้อนี้คือห้าท่อนครับผม อ่ะมาดูข้อนี้กันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องทิศนั่นเองเขาถามว่าทิศตะวันตกเฉียงเหนืออยู่ระหว่างทิศใดกับทิศใด ทิศตะวันนั้นทำมุมกันเท่าไหร่อ่าก่อนแรกเราจะมาทำคำถามก็ได้เนี่ยเราต้องมารู้จักเรื่องทิศกันก่อนนะครับ ทิศเป็นเรื่องเบสิกมากนะครับสำหรับการเดินทางการ ทำอะไรก็ตามแต่ที่จะต้องใช้แผนที่เนาะ เริ่มแรกครับเราต้องรู้จักก่อน ว่าถ้าเกิดว่าเราเอาเข็มทิศไปวางไว้บนแผนที่เนี่ยเราจะดูยังไง เริ่มแรกครับเส้นข้างบนครับหรือเส้นไปในทิศขึ้นอย่างนี้ เราจะให้มันเป็นทิศเหนือ เนาะ และข้างบนนะครับเป็นทิศเหนือสิ่งที่ตรงข้ามกับทิศเหนือก็คือดูจุดตรงนี้ทิศใต้หรือว่าถ้าเหนือขึ้นบนใต้ก็ทำไมครับ ลงล่าง และแน่นอนทิศที่อยู่ทางด้านขวามือ จะเป็นออกเสมอ ทิศที่อยู่ทางด้านซ้ายมือจะเป็นทิศตะวัน ตกนะฮะ แค่นี้เอง แล้วแน่นอนครับเวลามันทำมุมกันระหว่างอันนี้เขาเรียกว่าสี่มุมหลักใช่ไหมเนี่ย สี่มุมหลัก ก็จะมีเหนือใต้ออกตก อ่าและแน่นอนเนี่ยมันจะทำมุมกันกี่องศาเราก็มาดูครับเห็นปะ เนี่ยฉากกันก็คือเก้าสิบองศา ฉากกันเก้าสิบองศาฉากกันเก้าสิบองศาฉากกันเก้าสิบองศา แปลว่าถ้าวนครบรอบนี้ก็คือสามร้อยหกสิบองศาถูกไหมสี่มุม สี่มุมหลักแต่ละมุมหลักเนี่ย เหนือกับออกเนี่ยฮะจะกลางเก้าสิบองศา เสมอ เนาะทุกอันเลยเก้าสิบ คราวนี้แล้วคำว่าเฉียงล่ะอ่ะผมยกตัวอย่างเฉียงสักอันหนึ่งนะเฉียงก็คือครึ่งหนึ่งระหว่างมุมทั้งสองมุมหรือหรือทิศทั้งสองทิศ ก็คือผม เลือกสักอันแล้วกันอ่ะสมมุติเลือกเลือกเลือกด้านนี้ เนาะถ้าเลือกด้านนี้ก็คือจะเป็นทิศเหนือกับทิศตะวันตกถูกไหม อ่าฉะนั้นเอ้ยแล้วถ้าแล้วมันควรจะอยู่ตรงไหนมันก็ควรจะแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งระหว่างตกกับเหนือคือเส้นนี้ ปึ๊บ ใช่ไหมแล้วจากตอนแรกมันมีเก้าสิบองศาครับถ้ามันแบ่งครึ่งมันจะเอาไปคนละเท่าไหร่ฮะ สี่สิบห้าเนาะมันบวกกันเป็นเก้าสิบอ่า อ่าแล้วชื่อมันควรจะชื่ออะไรดีครับตกกันเหนือ น้องๆเคยได้ยินชื่อมุมนี้ว่าอะไรครับตกกับเหนือเนี่ย ทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะฮะอ่าเขาจะมีคำว่าเฉียงมาก็คือเส้นเขียวนี่แหละที่เฉียง ตกเฉียงเหนือนะฮะเหนือเฉียงตกไม่มีเนาะเขาตั้งชื่อว่าตกเฉียงเหนือ ฉะนั้นตกเฉียงเหนือเนี่ยทำไม ทำมุมกับเหนือเท่าไหร่แล้วก็ดูนี่ ไปทางเนี้ยเท่าไหร่สี่สิบห้าแล้วตกเฉียงเหนือทำกับตกเท่าไหร่ก็ไปทางนี้อีกสี่สิบห้าเห็นไหม อะไรประมาณนี้นะครับอ่า นั่นแหละฉะนั้นถ้าเกิดมีเฉียงทุกอันเลยเนี่ย ถูกป่ะมีเฉียงทุกอันเลยลองดูนะเฉียงทางนี้ เฉียงทางนี้แล้วก็เฉียงทางนี้ เส้นจะมีทั้งหมดแปดเส้นอ่าไอ้สี่เส้นที่เพิ่มมาเนี่ยไอ้พวกเฉียงเนี่ย มันจะเป็นทิศรองนะฮะ เฉียงมันจะมีสี่เฉียง อ่าก็คือพวกนี้คือทิศรอง หรือมุมรองนั่นเองสี่มุมรองฉะนั้นมุมมุมของทิศเนี่ยมีทั้งหมดอยู่แปดทิศนะฮะ เนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือแปดทิศโดยรวมแล้ว แบ่งเป็นทิศหลักเนี่ยสี่ทิศก็คือเหนือใต้ออกตกแล้วก็เฉียงอีกสี่ทิศ ตะวันตกเฉียงเหนือตะวันออกเฉียงเหนือ ออกเฉียงใต้ตะวันตกเฉียงใต้ถูกไหมอ่า รวมเป็นแปดคราวนี้เรามาต่อคำถามกันครับพอเราวาดมุมคร่าวๆเป็นแล้วเนี่ย ทิศตะวันตกเฉียงเหนืออยู่ระหว่างทิศใดกับทิศใดครับ ก็แน่นอนชื่อมันก็มีตกกับเหนือเห็นไหม ตกกับเหนือก็ชัดเจนว่าอยู่ทิศระหว่างตกกับเหนือนั่นเอง ทิศตะวันออกเฉียงเหนืออ่าออกแล้วก็เฉียงเหนือทำมุมกับทิศตะวันออกเฉียงใต้กี่องศาอ่า ออกเฉียงเหนือก็คือเส้นอ่าผมใช้สีดำนี่นะ อ่าแล้วเขาบอกว่าทำมุมกับทิศตะวันออกเฉียงใต้ กี่องศา ออกเฉียงใต้ นี่ เปิบเห็นไหม ตรงนี้สี่สิบห้า ตรงนี้ก็อีกสี่สิบห้า เห็นไหม สรุปก็คือเก้าสิบองศานะฮะบวกกันเนาะทำมุมกันเก้าสิบองศา ออกเฉียงเหนือกับ ออกเฉียงใต้ อ่า ทิศใต้ทำมุมกับ กับทิศเหนือกี่องศาอ่าคุณจะเห็นว่าทิศเหนือทิศใต้อ่าแบ่งรูปใหม่แล้วกันนะ อ่าสองเส้นนี้เหนือกับใต้ ถูกปะ ไม่ว่าเราจะวัดทวนเข็มหรือตามเข็มนาฬิกานะฮะมุมที่มันกวาดเนี่ยมันจะเป็นมุมของเส้นอะไรเส้นตรงเส้นตรงก็คือหรือมุมตรงเนี่ยมันจะมีขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ก็มันเกิดจากเก้าสิบสองอันบวกกันถูกไหม มันก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบไหม อ่าฉะนั้นทิศใต้กับทิศเหนือจะทำมุมกัน หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับผม โอเค อ่ะคราวนี้ครับมาถึงเรื่อง พื้นที่นั่นเองอ่า หลายๆคนหลายน้องหลายๆคนก็เรียนเรื่องพื้นที่กันมาแล้วนะครับในปฐมในประถมนะ อ่ะคราวนี้เรื่องพื้นที่ล่ะ เราจะทำยังไงดีอ่าถ้าเราหาพื้นที่ทั่วไปเนี่ยมันก็จะมีอะไรบ้างครับ สี่เหลี่ยม จัตุรัสเลยอ่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะอ่า สามเหลี่ยมทั่วไปอ่าอะไรอีกวงกลมไหม เนี่ยถ้าเกิดจำได้นี่คือในจอยเกมเลยนะสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมนะ แล้วก็แน่นอนครับสี่เหลี่ยมไอตัวที่มันมีเยอะๆเนี่ยก็คือสี่เหลี่ยมเนี่ยแหละ สี่เหลี่ยมยังไม่ได้มีแค่จัตุรัสกับผืนผ้านะยังมีสี่เหลี่ยมรูปว่าวสี่เหลี่ยมด้านขนานสี่เหลี่ยมคางหมูถูกไหม อ่า แต่หลักๆที่เจอจัตุรัสผืนผ้าแล้วก็เจอคางหมู อ่าคางหมูอีกตัวหนึ่งอ่าแล้วก็สี่เหลี่ยมรูปว่าว หัวแหวนแล้วกันอ่าจะเจออยู่ประมาณสี่รูปเนี้ยที่ใช้เนาะ และแน่นอนทุกอันมันจะมีสูตรอยู่น้องๆต้องจำให้ได้นะครับ อ่า แล้วเราจะหาคราวนี้เขาไม่ได้ถามพื้นที่ธรรมดาเขาถามพื้นที่ที่ทำไมเนี่ย แรงเงาส่วนที่แรงเงาเนี่ยเป็นไงนี่ไงอยู่สี่ขอบนี่เลย เอ๊ะแล้วเราจะหายังไงสี่ขอบนี้ ซึ่งถ้าน้องมองแบบว่าเอ้ยจะไปหาเนี่ยมันเป็นรูปทรงอะไรมันใช่สามเหลี่ยมไหมพี่ เฮ้ยถ้าสามเหลี่ยมเนี่ยถ้าเกิดว่าตรงนี้มันเป็นเส้นตรงเนี่ยมันก็ใช่อะฮะแต่ตรงนี้มันเป็นเส้นตรงไหมมันเป็นเส้นโค้งอย่างเงี้ย มันเป็นเส้นโค้งอย่างเงี้ย ถูกป่ะมันใช่สามเหลี่ยมไหมถ้าเกิดว่าไอ้ไอ้ด้านด้านหนึ่งมันโค้งเนี่ยมันก็ไม่ใช่สามเหลี่ยมแล้วถูกป่ะเอาง่ายๆคือมันไม่มีในรูปเลขาคณิตนี้เลย วงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม อะไรนี้เลยมันไม่ใช่สามเหลี่ยมนะ จะมาบอกโอ้คิดพื้นที่สามเหลี่ยมแล้วคูณกันสี่อันสิพี่อ่ามันไม่ใช่สามเหลี่ยมไง ถูกป่ะ <laughs> มันก็เลยคิดไม่ได้เอาแล้วคราวนี้ก็เกิดปัญหาเอาแล้วจะหาแรงเงายังไง ที่แรงเงายังไงอ่าข้อนี้นะครับถ้าจะถามว่าหายังไงน้องเห็นไหมครับว่า เห็นข้างในรูปไหมมันเกิดจากรูปอะไรกับรูปอะไร เออบางคนน้องหาดูฮะ มันจะมีเนี่ยถ้าเกิดน้องมองออกเนี่ยในนี้มันจะมีรูปใหญ่อยู่รูปหนึ่งที่เรียกว่าสี่เหลี่ยม คุมหมดเลยถูกไหมใหญ่สุดเลยใช่ไหม เนี่ยรูปสี่เหลี่ยม น้องสังเกตว่าถ้าเกิดเราคิดรูปสี่เหลี่ยมเต็มๆนี่ก็คือ รูปสี่เหลี่ยมทั้งรูปเลยถูกปะ แต่น้องจินตนาการดูนี่มันก็เหมือนสี่เหลี่ยมนะแต่มันเป็นสี่เหลี่ยมที่ทำไม สี่เหลี่ยมที่แหว่งเห็นไหม แหว่งอะไรออกแหว่งวงกลมออก จริงไม่จริง ถูกไหมครับสี่เหลี่ยมรูปใหญ่เนี่ยถ้าเกิดมันเหมือนโดนัทอะตอนแรกมันเป็นกลมๆเต็มๆเนี่ยพอมันตัดรูตรงกลางออกก็คือทำไมฮะ กลายเป็นโดนัทแหว่งก็คือเป็นวงกลมแหว่งๆถ้าเกิดว่าเราเอาพื้นที่สี่เหลี่ยมเนี่ยลบให้วงกลมตรงกลางออกไปเนี่ย เออถ้าลบพื้นที่ตรงนี้ออกไปมันจะคือพื้นที่นี้ไหมครับ ไอ้ไอ้ที่มันแหว่งแหว่งสี่อันเนี่ย <laughs> วาดรูปไม่ค่อยเหมือนนะเนี่ย ถูกปะเออเรียบร้อย เนี่ยถูกไหมครับยอมรับไหมน่าถูกต้อง เอ้ยพี่เออถ้าจับพื้นที่สองอันนี้มาลบกันมันก็ได้พื้นที่แหว่งแหว่งนี่นะ อ่าชัดเจนฮะงั้นแสดงว่าเราก็ต้องหาทำไม หาพื้นที่ของสองรูปนี้ก่อนคือสี่เหลี่ยมกับวงกลม แล้วเขาบอกอะไรมาครับเขาบอกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยมีด้านยาวสิบสี่เซน สิบสี่เซนก็แปลว่าจัตุรัสเนี่ยด้านทุกด้านยาวเท่ากันเนาะก็เขียนด้านเดียวก็ได้สิบสี่ อ่าถ้าเกิดว่ายาวเนี่ยสิบสี่ใช่ไหมแล้วในวงกลมเนี่ย เวลาเราจะใช้สูตรวงกลมมันคือ พาย r กำลังสองใช่ไหมพื้นที่ ฉะนั้น r คือรัศมีถูกไหมครับ คราวนี้เราจะถามก่อนว่า r r ของวงกลมเนี่ยเท่าไหร่ รัศมีของวงกลมเท่าไหร่ แน่นอนเราจะเห็นว่าเนี่ยคือจุดศูนย์กลางของมันวงกลมใช่ไหม เฮ้ยตรงนี้ยาวสิบสี่ใช่ไหมงั้นแค่ตรงนี้เนี่ยแค่ครึ่งหนึ่งของมันเนี่ยใช่ไหมรัศมีคือครึ่งหนึ่ง มันก็ควรจะยาวเจ็ดนั่นเองถูกเปล่าเนี่ย ต่อเส้นมาดูเนี่ยเห็นไหม ครึ่งหนึ่งของเส้นสิบสี่เนี่ย เออเจ็ด ถูกไหม เพราะว่าทั้งหมดมันยาวสิบสี่ไงถูกป่ะ แล้วรัศมีมันเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลางเรารู้ไหมเนี่ยว่าสิบสี่เนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยยกขึ้นมาเนี่ยเห็นไหม ความยาวมันคือเส้นผ่าศูนย์กลางเลยนะถูกป่ะฉะนั้นครึ่งหนึ่งก็คือเจ็ดครับรัศมีข้อนี้เจ็ด อ่าแล้วรัศมีเจ็ดแล้วยังไงเราก็หาพื้นที่ของสองรูปลบกันแค่นั้นจบแล้วฮะ พื้นที่รูปแรกคือ ด้านคูณด้านใช่ไหมสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยเขาบอกมาอยู่ว่าจัตุรัส ก็จะเป็นสิบสี่คูณสิบสี่นั่นเอง อ่าวงเล็บเนาะทำกันก่อน แล้วก็ไปลบพื้นที่วงกลม วงกลมมีสูตรว่า พาย r กำลังสองใช่ไหมเขียนทดให้ดู พาย r กำลังสองไม่ใช่สอง พาย r นะสอง พาย r นะเส้นรอบวง พาย r กำลังสองก็คือ พายเราก็แทนเป็นยี่สิบสองส่วนเจ็ดแล้วกัน ทำไมถึงแทนเป็นยี่สิบสองส่วนเจ็ดเพราะว่ามันจะไปตัดกับเจ็ดข้างบนนี้ได้อ่า ก็จะเป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ดคูณ รัศมีสองตัวยกกำลังสองก็คือคูณสองตัวถูกไหม อ่าถูกต้อง อ่าแล้วก็คำตอบเท่าไหร่ก็เสร็จแล้วครับ ถูกไหมแล้วก็เจ็ดตัดเจ็ดปึ๊บเห็นไหมง่ายแล้วยี่สิบสองคูณเจ็ด เจ็ดสองสิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่งเจ็ดสองสิบสี่ทดหนึ่งเป็นสิบห้าร้อยห้าสิบสี่ สิบสี่คูณสิบสี่นะฮะถ้าขี้เกียจคูณตั้งสองหลัก เราคิดเป็นสิบสี่ คูณกับสิบบวกสี่นะคูณกระจายเข้าไปฮะลองหน่อย สิบสี่คูณสิบได้ร้อยสี่สิบบวกกับใครฮะบวกกับสี่สี่สิบหกหกทดหนึ่ง สี่หนึ่งสี่ บวกหนึ่งก็เป็นห้าอ่า ก็ตอบร้อยเก้าสิบหกตรงนี้เห็นไหม อ่าแสดงว่าสิบสี่คูณสิบสี่ได้ร้อยเก้าสิบหกลบกับร้อยห้าสิบสี่ คำตอบคือเท่าไหร่ครับหกลบสี่ได้สอง เก้าลบห้าได้สี่ หนึ่งลบหนึ่งศูนย์คำตอบคือสี่สิบสอง ตารางเซนติเมตรอ่าเพราะหน่วยเป็นเซนติเมตรครับพื้นที่เลยออกเป็นตารางเซนติเมตรนั่นเอง